You make me feel so.
Million Channel.
สวัสดีครับวันนี้ก็มีเกมมาแนะนำนะครับผมเป็นเกม scatter นะครับเลี้ยงลูกกวาดนะครับสำหรับใครที่อยากหาค่าขนมนะครับเว็บนี้มีเกมหลากหลายมากนะครับเป็นเว็บตัวกลางที่ยืนเคียงข้างลูกค้านะครับมีแอดมินคอยตอบ 24 ชั่วโมงนะครับเล่นได้ทั้ง iOS และก็ Android นะครับฝากถอนผ่าน True Wallet ได้เลยนะครับผมชวนเพื่อนมาเล่นเนี่ยได้รับโบนัสอีก 20% เลยนะครับหากใครบอกมาจากช่อง Max Million Channel นะครับรับโบนัสไปเลยครับ 100% ครับผมอย่าลืมนะครับ LINE แอดนะครับ MCMAX นะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะครับผมแล้วเรายังมีระบบลิงก์ชวนรวยนะครับเพียง Copy Link นะครับแล้วส่งให้เพื่อนของคุณนะครับผมก็จะมีรายได้เข้ากระเป๋าแบบง่ายๆเลยนะครับสามารถถอนเงินได้ไม่จำกัดนะครับอันนี้สมัครเลยนะครับ @MCMAX นะครับผมมีแอดนำหน้านะครับ สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่อง Max Million Channel เหมือนเดิมนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะมาสุ่มตู้ใหม่กันนะครับก็จะเป็นนี่ครับ กาชาตั๋วฉลอง35ล้านดาวน์โหลดทั่วโลกนะครับอันนี้เป็นชุดที่4แล้วนะครับผมก็แจกฟรี1 step แรกนะครับผมเห็นคน step ฟรี step แรกเนี่ยได้ตัวดีๆกันค่อนข้างเยอะนะผมก็หวังว่าช่องผมจะเป็นหนึ่งในนั้นนะครับว่า ตู้ฟรีเนี่ยจะได้ตัวดีๆบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันวันนี้แต่เรากดหมด5 step เลยนะครับมาลองดูว่าจะได้ตัวอะไรบ้างนะครับมีตัวไหนโหดๆถึง80ไหมนะครับ ไปครับลองดูเลย ตู้ฟรีครับอาถรรพ์ของช่องเราครับผม ไม่ค่อยจะได้ตัวดีๆบินเดี่ยวอ้าวเอาเรื่องอยู่นะ ธงสีธง ทุกคน ชัดเจนเช่นเคยครับผม <laughs> ไม่น่าจะมี4ดาวนะครับแบบนี้ ไม่เคย ภูขาวยิ่งชัดเจนเข้าไปทุกทีนะครับ ก็ไม่เคยจะได้แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ ตัวดีๆฟรีๆบ้างเลยนะครับ <laughs> สำหรับช่องเราเนาะโอ้โห ไม่เป็นไรครับเราเปิดยันการันตีครับเราต้องได้ตัวดีๆบ้างแหละเรามาลองดูกัน ว่าจะได้ตัวอะไรบ้างนะครับผม แฟรงกี้ครับ ทาชิงิครับโอเค นิ่งกริบครับผมรอบแรกไปครับต่อครับ step ที่2ครับ50เพชรเริ่มเสียเพชรแล้วนะครับรอบนี้ เปิดตี้ครับภูเขาเป็นไงโล่ง โล่ง ธงทองได้ลุ้นหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูนะครับจะมี4ดาวหลุดมาสักตัวไหมนะครับครบ14นะครับเงาๆไม่มีเรือสักลำนะครับภูสีขาว อันนี้ทำใจไปแล้ว 80% นะครับว่ามันจะไม่ได้อะไรนะ <laughs> เดี๋ยวลองดูครับเผื่อมี4ดาวหลุดมานะให้ศักดิ์ศรีธงทองหน่อย บากี้ครับ โยซากุครับผมบรูคครับ อารูบิด้าครับผม อุซอปครับบรูคครับ โอเค เรียบร้อยครับชัดเจนบอกแล้วครับมีคนมาพิมพ์ คลิปก่อนๆนะว่าแบบช่องเกลือวันเดอร์นะผมว่าผมเนี่ยแหละช่องเกลือนะครับ โอเค2 step นะครับไม่ได้สีดาวสักตัวนะครับโอ้โหคนลงในกลุ่มแบบว่าได้สีดาวดีๆกันทั้งนั้นเลยนะ ต่อไปการันตีสีดาวเนี่ยแหละที่ช่องเราจะได้นะครับตู้การันตีนะครับผมไปครับลองดูว่าจะได้ตัวอะไรเป็นตัวหน้าตู้ดีๆไหมนะครับ ภูเขาไม่อลางช้างนะครับธงสีธงแดงนะครับแต่มันก็น่าจะแดงแดงทองทองอยู่แล้วเพราะว่ามันการันตีสี่ดาวนะครับเฮ้ยมีเรือด้วยครบ32อ่ะน่าจะเป็นตัวหน้าตู้นะ โอ้ภูทองนะครับ หรือไม่ก็มาหลายๆตัวเลยก็ได้นะโอเคนะ บูจิครับผม อลูบิด้าครับ มังกี้ดีลูฟี่ครับอลูบิด้าอีกแล้ว สีดาวเป็นตัวอะไรอะอนามินะครับ อ๋อแค่การันตีแน่เลยอะทุกคน มอร์แกนครับผม บูจิครับอลูบิด้าอีกแล้วมาแล้วสายหมัดครับหน้าตู้เป็นตัว อ๋อเป็นโบอาแฮนค็อกนะครับ โจรสลัดคุจานะครับก็เป็นร่างล่าสุดของแฮนค็อกนะครับผม โอเค ดีไหมไม่รู้ผมแต่สำหรับผมเฉยๆนะแต่ได้4ดาวก็ดีแล้วแต่ว่ามันก็การันตีนั่นแหละครับได้แต่ตัวการันตีจริงๆนะครับต่อไป step ที่4ครับไม่การันตีมาดูว่า จะได้ตัวอะไรไหมนะครับ เปิดตี้สวยๆแบบนี้ โอ้โหต้องได้แล้วแหละ ยังต่ำ2ตัวอะธงทองตัวหน้าตู้แน่นอน หรือเปล่า โอ้โหไม่มีเรือไม่มีเรือไม่ได้แน่เลย ภูแดงนะครับ น่าจะเป็น4ดาวนะแต่ไม่น่าจะเป็นตัวหน้าตู้นะเดี๋ยวลองดูครับ มิสเวนเดย์ครับ ซันจิครับ ซันจิอีกแล้วครับ นามิครับผม ลูฟี่นะครับ มาแล้วครับ เป็นนี่ครับ โปรโตกัสดีเอชามาดาคีตัวที่คู่กับมันโก้นะครับตัวล่างล่าสุดของเอสเหมือนกันนะครับอาลูบิด้าครับโอเคอยู่ได้เอสก็โอเคอยู่นะครับ เป็นสายโล่นะ โอเคได้มา S มานะครับ กลุ่มโจรสลัดหนวดขาวนะครับต่อไปครับ step ที่5การันตีตัวละคร pick up นะครับก็คือตัวหน้าตู้นั่นเองว่าเราจะได้อะไรไหมเดี๋ยวเราลองไปดูกันนะครับผมไป ภูเขาสวยๆ ไม่สวยเลยธงทอง โอเค จะได้เป็นตัวอะไรครับผม ครบ14อีกแล้ว ไม่มีเรือไม่มีอะไรเลยนะครับ ตัวการันตีของเราจะเป็นตัวอะไรครับ อ้าวสายวิ่งครับ อ๋อนี่ไม่ใช่ตัวหน้าตู้ โอ้โหชอปเปอร์2 ปี หมอประจำเรือ จังโก้ครับ แฟรงกี้ครับผม โยซากุ อุซอปครับ อัลลูบิดา โลโลโนอาโซโลครับ เฮลเมโปครับเป็นตัวสายโล่ครับ เอสไหม อย่างนี้เอสเราก็เป็นเวล70นะครับโอเคยังได้ตัวซ้ำนะครับยังได้อัพเวลนะครับผม ก็ยังดีนะครับ ไหนๆแล้วก็ไหนๆแล้ว มาลองดูสเต็ปฟรีอาถรรพ์ของช่องเรากันว่าจะได้4ดาวสักตัวไหมนะครับขอให้เป็นเอสมาจะได้80ไปเลยนะครับ เปิดตี้มา โอ้โหเหงาอีกแล้วเหงาอีกแล้ว โอ้โหสุดยอดครับทุกคน โอเค ช่องผมไม่มีดวงกับการสุ่มฟรีจริงๆนะครับ เน้นการันตีเท่านั้นนะครับผม ภูสีเอ้าภูทองเหรอ หรือว่าจะได้อะ ไหนลองดูครับ มีสิทธิ์ไหมอะอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ไม่ค่อยเจอแบบว่าภูเขาโล่งธงดำแล้วก็ภูทองอะไรอย่างงี้เนาะ นิ่งเลยอะ ไม่ได้แน่เลยอะ โอเคครับชัดเจนภูทองมาให้ตกใจเล่นๆครับ ก็เกลือก็คือยังเกลือเหมือนเดิมนะครับผมโอเคครับก็ได้เอสมันโก้นะครับมาเวล70ก็ประมาณนี้ครับผมใครได้อะไรเนี่ย ตัวดีๆไหมอะไรยังไงมาพูดคุยคอมเมนต์กันได้นะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับสำหรับตู้35ล้านดาวน์โหลดชุดที่4นะครับผม ลาไปก่อนครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ